อยากขายเฟอร์ไม่ซ้ำใคร นี่คือแหล่งลับที่พ่อค้าแม่ค้าตัวจริงเขารู้กัน
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับโค้ชบีนะครับอยู่ที่ฝอซานกวางโจวประเทศจีนนะครับผมและร้านที่โค้ชบียืนอยู่นี้นะครับคือร้านขายส่งเฟอร์นิเจอร์ของแต่งร้านแต่งบ้านต่างๆครับแล้วร้านนี้มีสินค้าที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับคุณดูนะครับนี่นะครับตู้เอยนะครับของแต่งบ้านนะครับเป็นแนวการ์ตูนก็มีน่ารักน่ารักนะครับหรือจะเป็นแนวหีบแบรนด์เนมนะครับเนี่ยครับก็มีหมดนะครับตู้เก็บของครับดูสิทำน่ารักมากเลยนี่อย่างเงี้ยครับนี่ครับก็ถือว่าเป็นร้านที่น่าสนใจมากเลยนะครับเนี่ยมีกระเป๋าเดินทางเป็นลายแบบนี้ด้วยก็มีนะครับผมนี่นะครับหรืออ่ะเดี๋ยวแพนมาอีกฝั่งหนึ่งหน่อยได้ไหมอ่าอันนี้ขอเปลี่ยนบรรยากาศนะครับเป็นแนวน้ำตกตกแต่งบ้านใครอยากมีน้ำตกเป็นตกแต่งบ้านนะครับหรืออยากจะรับพวกนี้นะครับอุปกรณ์พวกนี้เอาไปขายที่เมืองไทยก็ได้นะครับเนี่ยที่จีนเขาก็มีทำให้นะครับแบบนี้นะครับสวยมากๆเลยทีเดียวนะครับได้ไอเดียมากๆในการแต่งบ้านในการทำธุรกิจ หรือในการแต่งร้านค้าร้านอาหารมาที่นี่ที่เดียวจบครบเลย แล้วการมากับโค้ชบีนะครับผมมีบริการนำเข้าให้คุณด้วยนะครับผมเรียกว่าเบ็ดเสร็จคุณนั่งเฉยๆรอรับสินค้าอยู่บ้านได้เลยไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะครับผมรอบต่อไปโค้ชบีนะครับจะจัดขึ้นนะครับในวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้นะครับเตือนอีกทีนะครับว่าไม่ใช่ทุกคนนะครับที่สนใจแล้วจะได้มากับโค้ชบีเพราะโค้ชบีรับจำนวนจำกัดจริงๆนะครับผมถ้าสนใจอยากมาได้ของอุปกรณ์ของแต่งบ้านเฟอร์นิเจอร์ต่างๆแบบนี้นะครับทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินโค้ชบีได้เลยนะครับผม
แต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับ ให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับจิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับแล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับ
ก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับผมสังเกตนะครับมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผม
โค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์